รีวิวโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุรินทร์เขตสาม พิกัดโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านปะอาว ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ รหัสไปรษณีย์ สามสองหนึ่งสี่ศูนย์ อ่าเริ่มต้นเลยนะครับ โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารเนี่ยก็จะมีสะพานลอยนะครับ ไว้ให้เด็กนะครับได้ทำการเดินข้ามถนนไปมาได้นะครับ ระหว่างสองเลนนั่นเอง และนี่ก็คือทางเข้าหน้าโรงเรียนนะครับ ของโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนะครับ ทางเข้าโรงเรียนนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ไว้กราบไหว้สักการะนั่นเองนะครับ รวมถึงมีทางม้าลายนะครับ ไว้ให้เด็กได้เดินข้ามนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะมีอุโมงค์นะครับ เอาไว้ให้เด็กนะครับเดินผ่านนั่นเองนะครับ เอาไว้กันแดดกันฝนนั่นเองนะครับ รวมถึงจะมีการวาดรูปตกแต่งให้สวยงามนะครับ ฝึกให้เด็กนะครับ ได้ทำการอ่านเขียนหรือสังเกตนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมนี่คือสถานที่จอดรถของโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนะครับ พวกคุณครูนะครับ ก็จะทำการมาจอดรถบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีการทำที่จอดรถชั้นดีนะครับ รวมถึงตรงสนามกีฬานะครับ ได้ทำการทำตะข่ายเอาไว้นะครับ นี่คือลักษณะของสนามกีฬาของอนุบาลปราสาทนะครับ รวมถึงสแตนด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมนี่คืออาคารสามนะครับ อาคารนี้จะเป็นของปสองและอนุบาลนะครับ รวมถึงมีที่ถ่ายเอกสารให้ด้วยนะครับ รวมถึงข้างจะมีที่กดน้ำให้กดด้วยนะครับ และนี่คืออาคารสามนะครับ ที่เด็กอนุบาลจะอยู่กันนะครับ อันนี้จะเป็นหอประชุมสัตบุตรนะครับ นี่คืออาคารหนึ่งนะครับ ของโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนะครับ อาคารนี้ก็จะอยู่ที่ปหนึ่ง ปสองนะครับ รวมถึงอาคารนี้จะไว้ทำธนาคารโรงเรียนด้วยนะครับ ต่อมานะผมจะเป็นโรงสนามกีฬานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นอาคารสองนะครับ อาคารนี้นะครับ สายชั้นปสี่จะได้เรียนกันที่นี่นะครับ ต่อมานะผมเป็นห้องน้ำนะครับ ของโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารบริเวณอาคารสองนั่นเอง แล้วก็รวมถึงอาคารดนตรีด้วยนะครับผม รวมถึงศาลาด้วยนะครับ เอาไว้ให้เด็กเล่นหรือพักผ่อนในเวลาว่างนะครับ และนี่คืออาคารของ อี เอส นะครับ ของสายชั้นปสี่และปห้านะครับ ลักษณะของห้องนะครับ ก็จะเป็นห้องแอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็รูปทรงโต๊ะจะเป็นรูปทรงโต๊ะแบบลูกเต๋า ต่อไปนะครับจะเป็นอาคารของสายชั้นของป สอง นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นบริการร้านน้ำซันดิวนะครับ เอาไว้ให้บริการเด็กๆและคุณครูนะครับในการซื้อน้ำนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นห้องประชุมบัวชมพูของโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนั่นเอง และนี่อีกตึกนะครับ เป็นตึกสำนักงานโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือจุดรับส่งพัสดุหรือเก็บพัสดุที่มาส่งจากด้านนอกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับนี่คือประตูด้านข้างอีกประตูหนึ่งของบริเวณทางเข้าทางออกของโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือบรรยากาศใต้ถุนอาคารหอประชุมสัตบุตรนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นบริเวณอาคารหลังอาคารของป ห้า และป สาม นะครับ ต่อมานะครับนี่เป็นบ้านพักครูในโรงเรียนปราสาทศึกษาคารนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นสหกรณ์โรงเรียนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นที่เก็บของของโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนะครับ ต่อมานะผมนี่จะเป็นศาลของอนุบาลปราสาทศึกษาคารนะศูนย์รวมจิตใจของที่นี่นะครับ ต่อมานะครับนี่คือแปลงผักของโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนะครับ เอาไว้ปลูกผักรวมถึงเรียนวิชาเกษตรนะครับ รวมถึงวิชาการงานนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นโรงอาหารประจำโรงเรียนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตึกของอนุบาลปราสาทศึกษาคารนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นประตูทางด้านซ้ายข้างโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นห้องน้ำส่วนบริเวณด้านหลังนะครับ ต่อมาถ้าจะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารนะครับ รวมถึงป้ายประจำโรงเรียนนะครับ ที่อยู่บริเวณส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นบริเวณหน้าเสาธงโรงเรียนนะครับ ที่ติดกับสนามฟุตบอลนั่นเองนะครับ โอเคนี่ตึกของสำนักงานนะครับ เอาไว้ติดต่อสื่อสารนะครับ รวมถึงห้องคอมพิวเตอร์นะครับของสายชั้นป หก นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ของคอมพิวเตอร์ของสายชั้นป ห้า นั่นเองนะครับผมครับ รวมถึงสุดท้ายนะครับ ก็มีห้องพยาบาลเอาไว้รักษาเด็กที่รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนะครับ และก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั่นเองนะครับ